สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยว ผู้พันพามาเที่ยวร้านบางบายนะครับ ร้านนี้มีความหมายเป็นภาษา ปักใต้แปลว่ารวงข้าวนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศของร้านนะครับ นะครับ มีเพลง บรรเลงมีเพลงร้องเพราะๆให้ ฟังด้วยนะครับ มีบรรยากาศเป็นห้องปรับอากาศและห้อง โอเพนแอร์ ร้านอยู่ที่ วงแหวน สามนะครับ มาจากแยก แม่กวง จะไปทาง แยกหลุยนะครับ ก่อนถึงแยกหลุยก็จะมีร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ พิกัดก็หาไม่ยากชื่อร้านบางบายนะครับ นะครับ เป็นร้านที่น่ารักนะครับ อาหารก็ไม่แพงบรรยากาศ สบายๆนะครับเป็นแบบบ้านสวนนะครับ ผมพามาเที่ยวนะครับวันนี้ พามาด้วยเจ้ารถ Honda ซี ที เอ็กซ์ เจ็ดร้อยนะครับ ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เพลงก็เพราะนะครับ แขกที่มาใช้บริการก็สามารถร้องเพลงได้นะครับ ร้านชื่อร้านบางบายนะครับ เป็นร้านขายอาหารเน้นอาหาร นะครับปักใต้แต่ก็มีอาหารไทย อาหารจีน และอาหารฝรั่งตามเมนูด้วยนะครับผมให้ดูบรรยากาศของร้านนะครับบรรยากาศดีครับ ย้ำอีกทีนะครับพิกัดร้านอยู่ที่ ทางหลวง นะครับ วงแหวนสาม นะครับถ้ามาจากแยกแม่คาว จะไปแยกหลุยนะครับ ก็ร้านก็จะอยู่ซ้ายมือก่อนถึง แยกหลุยนะครับ พิกัดหาไม่ยากนะครับร้านเปิดไฟสว่างไสวนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เป็นสไตล์ของบ้านสวน ผมทำคลิปนี้ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ของเชียงใหม่นะครับเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว หลังจากซบเซา นะครับจากโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ฟื้นตัวแล้วนะครับก็พามาเที่ยวนะครับชื่อร้านบางบายนะครับ บรรยากาศร้านน่ารักนะครับน่านั่งนะครับ บรรยากาศสบายๆมีทั้งโซน open air แล้วก็โซน ห้องปรับอากาศนะครับ ข้างนอกก็นั่งได้นะครับ เด็กมาเสิร์ฟให้นะครับผมให้ดูร้านชื่อร้านนะครับ บางบายนะครับ เป็นภาษาปากใต้แปลว่ารวงข้าวนะครับ เรียกว่าร้านปากใต้ ที่เชียงใหม่ นะครับพามาเที่ยวนะครับดูบรรยากาศร้านรอบๆร้านนะครับบรรยากาศดีนะครับ ก็พามาเที่ยวกันอาหารก็อร่อยนะครับผมสั่งอาหารไป นะครับมีเป็นใบเหลียงผัดไข่อาหารอาหารทางปากใต้นะครับแล้วก็สั่ง น้ำตกหมูเป็นอาหารอีสานเขามีขายด้วยนะครับ เป็นอาหารหลากหลายเขาเรียกอะไรอาหารแบบแนวฟิวชั่นเพราะฟิวชั่นนี่จะขายหลายอย่างนะครับ แล้วก็แขกที่มามาใช้บริการก็สามารถที่จะร้องเพลงได้ ผมจัด คลิปนี้ไม่มีส่วนได้เสียกับทางร้านเขานะครับเป็นการส่งเสริมนะครับ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่กระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งซบเซาจากโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้เริ่มฟื้นตัวแล้วโรคโควิด สิบเก้า ก็ไม่ใช่โรค ติดต่อแล้วครับร้ายแรงแล้วเป็นไม่ต้องเป็นโรคเฝ้าระวังนะครับก็เป็นโรคทั่วไปละ ได้ดูบรรยากาศในร้านนะครับ ดนตรีก็ร้องนะครับแขกผู้มีเกียรติก็มาใช้บริการได้ร้องได้นะครับแล้วมาเที่ยวกันนะครับร้านบางบาย สวัสดี